สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยใส bravoauto กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะพลอยใสมีวิธีเลือกซื้อรถมือสองค่ะ จุดสำคัญที่เราควรต้องรู้มีอะไรกันบ้าง ต้องดูจุดไหนดูยังไง เดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพลอยใสก็อยู่กับคุณก๊อฟนะคะ หรือว่า procurement ค่ะ เป็นฝ่ายจัดซื้อรถเข้าประจำโชว์รูม bravoauto ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ก๊อฟนะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้ในการดูเลือกซื้อรถมือสองว่าจุดสำคัญเนี่ยต้องดูตรงไหนดูอะไรและดูยังไงกันบ้างพร้อมหรือยังคะพี่ก๊อฟ
พร้อมแล้วครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดแรกเลยค่ะ จุดแรกเนี่ยเราจะเริ่มดูจากตรงไหนคะพี่ก๊อฟ
ครับ เราก็จะดูจากสีรถก่อนนะครับผม
ดูจากสีรถเลยอันดับแรก
ครับ ดูสีรถจากฝากระโปรง
ค่ะ
บังโคลนแล้วก็ประตู
อ๋อสามชิ้นส่วนนี้
นะครับ สี ต้องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าสีเหมือนกันก็คือถือว่าคันนี้ยังไม่เคยทำสีมานะครับผม
ถือว่าผ่านนะคะตึดึงโอเค
ครับผม
จุดแรกเลยก็คือดูที่สีรถนั่นเอง สีแต่ละชิ้นส่วนก็คือต้องเป็นสีที่มันสม่ำเสมอสีเหมือนกันไม่มีสีไหนผิดเพี้ยนนะคะโอเคถัดไปค่ะดูที่ไหนต่อเอ่ย
ใช่ครับ ต่อไปเรามาดูตรงฝากระโปรงด้านในกันดีกว่า
เปิดฝากระโปรงดูด้านในค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีวิธีดูยังไงบ้างถ้าแดมเปิดฝากระโปรงมาค่ะ จุดแรกเลยที่เราต้องดูคือดูตรงไหนคะพี่ก๊อฟ
เราจะดูจากข้างบนก่อนนะครับ ก็คือ
ค่ะ
1 เราดูจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ว่ามีการถอดมีการแกะบ้างหรือยังนะครับผม
ค่ะ
ดูจากหัวน็อตนะครับผม
สังเกตที่หัวน็อตใช่ไหมคะพี่ก๊อฟสังเกตยังไงคะดูว่า
ใช่ครับ หัวน็อตนี้คือ
ยังไม่มีการ
ยังไม่มีการถูกถอดถูกแกะออกมานะครับ
อ๋อก็คือดูความเรียบร้อยของเขาว่าเขาเนี่ยยังไม่เคยผ่านการถูกขันหรือว่าถูกไขถูกแงะต่างๆถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
โอเค
ต่อมาก็จะดูแผ่นเพจนะครับผม
ดูตามจุดตรงนี้ แผ่นเพจก็คือตรงนี้
ใช่ครับ แผ่นเพจก็คือว่าจะไม่มีละอองสีมีการแกะออกมานะครับ
ค่ะ
ถือว่าคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับ
เหมือนกัน อย่างคันนี้ที่เราดูตอนนี้ก็คือแผ่นเนี่ยมันเรียบสนิทเลยแล้วก็ไม่มีความเลอะเทอะของละอองสีอะไรมา
ใช่ครับ ใช่
เปื้อนเลยเป็นสีดำสนิทแบบนี้ก็คือผ่านถูกต้องอ๋อดูไม่ยากนะคะ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับผม ครับถัดมาครับก็เราก็จะดูเรื่องของตัวรอยนะครับ
ค่ะ
ที่มาจากโรงงานก็คือจะเป็นพวกหมุดกลมๆนะครับ
ค่ะ
รอยอาร์คต่างๆนะครับ
รอยอะไรนะคะรอยอาร์ค
ใช่ครับผม
ก็คือจุดหมุดกลมๆตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็ดูที่ช่องตรงนี้
ถูกต้องครับ
ความโค้งมนของเขาจะต้องเป็นความโค้งมนที่แบบกลม
กลมสวยงามจากโรงงานใช่ครับ
จากโรงงานดั้งเดิมเลยไม่มีการบิดเบี้ยว
ใช่ครับ ถ้ารถถูกชนมานะครับ
ค่ะ
รอยต่างๆพวกนี้จะไม่สวย นะครับ
ก็มันก็จะเห็นร่องรอยของการว่าเคยถอดเคยอะไรอย่างนี้
บิดเบี้ยว บิดเบี้ยวเสียรูปไม่กลม
อืมค่ะ
นะครับ
โอเค
ถัดมาครับมาดูด้านนี้ครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของตัวบานพับฝากระโปรงหน้านะครับ
ค่ะ
เราจะดูจากหัวน็อต
ดูที่หัวน็อตเช่นเดียวกันค่ะ
เหมือนเดิมครับผม คันนี้
ว่าไม่มี
มีการถอดมีการแกะอะไรหรือเปล่านะครับ
อ๋อเหมือนกันเลยก็คือดูว่าหัวน็อตเนี้ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีการขันเหมือนกันใช่ไหมคะถือว่าผ่าน
ใช่ ใช่ครับ ผ่านครับ
ตื้อดึงซื้อได้ค่ะโอเค
ครับผม ถัดมาครับมาดูตรงบังโคลนนะครับผม
ค่ะพี่ก๊อฟ
บังโคลนตัวนี้นะครับเราจะดูจากภายในดูหัวน็อตเหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะ
ดูทำไมครับน้องพลอยใส
ดูทำไมดูทำไมดูมาหลายจุดแล้วพลอยใสต้องรู้แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านต้องรู้ก็ดูว่ามันจะต้องไม่มีรอยถลอกของสีถูกต้องไหมคะตื้อดึง
ถูกต้องครับ
ไม่มีรอยขันหรือว่าการถูกไขถูกแงะก็แปลว่าคันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยสีไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยพลอยใส่ว่าคันนี้ยังไม่เคยถูกไขถูกแงะเลยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับคุณน้องพลอยใส
ตื้อดึงอ๋อค่ะ
นะครับ ถัดมาครับมาดูคานรับฝากระโปรงหน้า
คานรับฝากระโปรงหน้าก็คือตรงนี้เหรอคะพี่ก๊อฟตรงส่วนนี้เลย
นะครับ ใช่ใช่ครับ ชุดนี้เลยนะครับ
ยาวมาจนถึงฝั่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อดูยังไงเอ่ย
ถ้ามีการชนมานะครับเหมือนเดิมครับมันก็จะผิดรูป
ค่ะ ผิดรูป
นะครับไม่ทรงกลม นะครับผม
ค่ะ
หัวน็อตก็จะถูกถอดถูกเยิน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนี้ก็คือโอเคเลยทุกอย่าง
แล้วก็ ใช่ครับ ดูจากตรงนี้นะครับที่เห็นสี
ตรงนี้เห็นมีแต้มสีฟ้าๆแบบนี้คือยังไงคะ
ตัวนี้คือสีแต้มมาจากโรงงาน
อ๋อเป็นสีของจากโรงงานเลยเป็นการ mark จุดของเขาเหรอคะพี่ก๊อฟ
ใช่ มาร์คเพื่อให้รู้ว่าเขา in spec มาจากโรงงาน นะครับผมเห็นไหมครับจะมี2จุดตรงนี้แล้วก็มีด้านในด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ใช่ด้านในภาษาเห็นเป็นสีแดงๆสีฟ้า
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อนี่ก็คือเป็นการ mark จุดจากโรงงานซึ่งถ้าเกิดคันนี้มันเคยถูกถอดอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีตรงนี้แล้วเพราะว่าอะไหล่เขาก็ต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถูกชนมาใช่ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ถัดมาครับน้องพลอยใสครับเรามาดูจาก
ค่ะ
ช่องว่างช่องไฟของตัวมุมกันชนต่างๆนะครับว่ามันเข้ารูป
ค่ะ
นะครับผม
อืม
ถ้ามีการถอดออกมานะครับ
ค่ะ
รอยพวกนี้ต่างๆมันจะไม่เข้ารูปแล้ว
อ๋ออ๋อก็คืออันนี้จากโรงงานช่องไฟทุกอย่างของเขามันจะแบบว่าเป๊ะ
ใช่ ใช่ครับ
เท่ากันเลยต้องสังเกตนิดนึงนะคะจุดนี้
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมีการเคยถอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมมันก็จะไม่ได้เหมือนจากโรงงานใช่ไหมคะอ๋อ
จะไม่เข้ารูปแล้ว ใช่ครับใช่ครับจะไม่สวยงามสังเกตคือทั้งซ้ายทั้งขวาด้านนู้นกับด้านนี้ต้องเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อสองฝั่งเลยทั้งหมดเลยนี่ก็เป็นวิธีการสังเกตเนาะ
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม นี่ครับผม
ค่ะ
ครับผม คันนี้ซื้อได้ครับ
โอเค อ๋อคันนี้คือถือว่าซื้อได้ผ่านอันนี้คือจุดแรกเลยเนอะดูเบื้องต้นที่ด้านหน้าของรถว่ามีการทำสีมาก่อนไหมมีการเคยถอดเคยงัดแงะไหมหรือว่ามีการถูกชนไหมจุดต่อไปค่ะมีตรงไหนดูได้อีกไหมคะพี่ก๊อฟ
ผ่านครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ เรามาดูเรื่องของตัวด้านข้างถังด้านในเราก็จะดูจากประตูก่อนนะครับว่าชิ้นส่วนคันนี้เคยเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับผมหนึ่งเราก็ดูจากหัวน็อตเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ามีการถอดมีการแกะมีแงะหรือเปล่านะครับร่องรอยนี้ถือว่าปกติ
ค่ะ ถ้าอย่างคันนี้ก็คือไม่มีร่องรอยการขันน็อตอะไรก็คือถือว่าผ่านใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับสียังสวยอยู่นะครับตรงบริเวณหัวน็อตนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นลูกยางนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ยึดชุดสายไฟของตัวแผงประตู
อ๋อตรงท่อยางตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ เห็นไหมครับ มันยังเป็นสีดำสนิทนะครับ
ค่ะ
ไม่มีละอองสีเลย
อ๋อค่ะแปลว่าก็คือไม่ได้ผ่านการทำสีมาอ๋อ
นะครับผม ครับผม ใช่ ยังไม่มีการเปลี่ยนประตูเลยนะครับผม
ค่ะ
ถัดมานะครับ ก็จะมาดูตรงขอบประตูนี้นะครับผม
ค่ะ
เห็นไหมครับน็อตต่างๆ
อ๋อดูที่น็อตค่ะ
ยังสวยอยู่นะครับผม แล้วก็ดูไม่มีรองสี ไม่มีสีแตก ตามขอบต่างๆเลยนะครับผม
โอเค
ครับผม ถัดมาครับ มาดูด้านนี้ครับ
ค่ะจุดต่อไป
ดูจอนะครับ
ค่ะ
ขอบประตูนะครับผม ว่าคันนี้
อืม
ยังไม่เคยมีการเปลี่ยนตัวชุดโครงสร้างของเขานะครับ
ดูยังไงคะถึงรู้ว่าไม่เคยมีการเปลี่ยน
ดูจากเม็ดสปอร์ตนะครับผม
อ๋อจุดอาร์คมันจะเป็นจุดเหมือนคล้ายๆเป็นร่องอะค่ะเป็นหลุมกลมๆตรงนี้ก็คือเรียกว่า
จุดอาร์คของเขา ใช่ เม็ดสปอร์ต
เม็ดสปอร์ตนะคะ
ใช่ครับผม ก็ยังสวยงามอยู่นะครับผม
อ๋อค่ะแปลว่าไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนใดๆ
ครับผม ใช่ใช่ ถือว่าคันนี้ยังไม่มีชนหนักเลยนะครับผม
โอเค
ซื้อได้ครับ
ซื้อได้ค่ะโอเคผ่านค่ะ
ผ่านครับ
จุดต่อไปที่เราจะดูจะเป็นตรงส่วนไหนต่อคะพี่ก๊อฟ
จุดของตัวท้ายรถครับ
ไปที่ท้ายรถเลยเนาะด้านหน้าดูแล้วมาที่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท้ายรถว่าเขาจะต้องดูจุดตรงไหนที่สำคัญบ้างไปกันเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับเชิญครับ
ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านท้ายของรถแล้วนะคะด้านท้ายเราต้องดูที่ตรงจุดไหนบ้างคะพี่ก๊อฟ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลย
มาดูด้านท้ายกันเริ่มแรกเลยเปิดฝาท้ายมาปุ๊บ
นะครับ ครับ เราจะดูจากฝากระโปรงหลังก่อน
ฝากระโปรงหลังก่อนก็คือชิ้นส่วนนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ดูว่าข้างในตะเข็บหนักต่างๆนะครับผม ว่าสวยงามหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรอยซีลจากโรงงานนะครับ
อ๋อค่ะ
ว่ามันมีบิดเบี้ยว มีเสียรูปหรือเปล่านะครับ
ไหม ค่ะ
ดูจากขอบยางเหมือนกันนะครับผม
ค่ะพี่ก๊อฟ
ว่ามีการงัดแงะแกะแตกหักหรือเปล่านะครับผม
โอเคดูเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็ถัดมาครับ ดูจากด้านหลังนะครับ บางคันเราเปิดตรงนี้ไม่ได้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับพลาสติก
อ๋อพลาสติกตรงนี้ค่ะ
ใช่แต่เราเปิดจากยางได้
อ๋อ
ยางขอบประตู
อ๋อก็คือตรงขอบยางตรงนี้เราสามารถ
ฝาท้าย ใช่
ดึงออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
เพื่อจะตรวจสอบดูว่ารถคันนี้เคยมีการชนท้ายมาหรือเปล่านะครับผม
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดู
ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเห็นไหมครับ มันจะมีเหล็กที่ประกบอยู่ นะครับ อยู่ประมาณ 3 แผ่นนะครับ
อ๋ อค่ะค่ะ
ดูว่า มีการเปลี่ยน มีการทำสีมาหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
ก็คือเราดูจากเหมือนเดิมครับ รอยสปอตจากโรงงาน
อืมค่ะ
นะครับเห็นไหมครับ ยังเป็นสวยงามอยู่นะครับ เป็นรูป สวยงามเป็นรูป
ก็คือเป็นรูปทรงเหมือนกันตลอดแนวเล่ย
ใช ถูกต้อง ใช่ครับผม
โอเค
ครับผมครับ
คล้ายๆกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านในก็สามารถดูได้ด้วยใช่ไหมคะว่าควรต้องตรวจเช็คด้วยเป็นจุดที่สำคัญอีกหนึ่งจุดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคไปด้านในเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้พลอยใสก็อยู่ภายในรถยนต์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างค่ะว่าจุดสำคัญที่จะต้องดูภายในรถยนต์ดูตรงไหนกันบ้างค่ะแนะนำเลยค่ะพี่ก๊อฟ
ครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เปิดสวิตช์นะครับขึ้นมานะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อเราจะดูสัญลักษณ์ไฟด้านหน้านะครับ
อ๋อค่ะ
ว่ามันมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับ
ไฟเมื่อกี้สัญลักษณ์ต่างๆหายไปหมดเลย
ใช่ที่ไฟดับก็คือว่า
ค่ะ
ระบบนั้นไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อก็คือไม่มีไฟโชว์ถ้าไฟโชว์สัญลักษณ์โชว์แปลว่า
ระบบนั้นจะมีปัญหา
มีปัญหา อ๋อแบบนี้ก็คือถือว่า
ผ่านใช่ครับ
ผ่าน ตื้อดึงโอเคค่ะจุดต่อไปค่ะ
ต่อไปเราก็มาสตาร์ทรถนะครับผม
เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถเลยโอเค
ถูกต้องครับ เราก็มาขยับพวงมาลัยดู
เช็คพวงมาลัยนะคะ
ใช่ครับเพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่า ในส่วนตัวชุดบังคับเลี้ยว
ค่ะ
มีปัญหามีเสียงดังอะไรหรือเปล่า
อ๋อเช็คชุดบังคับเลี้ยวต่างๆค่ะ
นะครับผม ใช่ครับถัดมานะครับเราก็จะเปิดแอร์ นะครับผม
เปิดแอร์แล้วโอเค
ครับผม เช็คอะไรเช็คความเย็นต่างๆ นะครับ
โอเคค่ะโอ้โหสุดชอบสุดยอด
ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับผมถัดมาครับผมเราก็จะมาเปิดดู
ค่ะ
ซันรูฟดู นะครับ
อ๋อถ้าคันไหนมีหลังคาซันรูฟก็อย่าลืมเช็คหลังคาซันรูฟด้วยนะคะอย่างคันนี้ก็เป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้าเช็คว่าหลังคามันเปิดปิดโอเคไหมมีปัญหาอะไรไหมถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับผมต่อไปเราก็
โอเค
ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เพื่อเราจะได้ฟังดูว่าเสียงเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะ
เสียงตัวนี้จะต้องเป็นเสียงที่สม่ำเสมอไม่มีเสียงที่แปลกปลอมเข้ามา เสียงจี๊ดเสียงอีดต่างๆไม่มี
อืม ไม่มีอันนี้เสียงก็คือโอเคไม่มีปัญหาใดๆโอเคค่ะต่อไป
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ถัดมาครับเราก็จะดูพวกคอนโซลต่างๆว่ารูปทรงสวยงามมีรอยแตกมีรอยร้าว
เช็คความเรียบร้อยใช่ไหมคะว่าหนังต่างๆตรงนี้ไม่มีรอยเสียหายรอยถลอกขีดข่วนอะไรก็คือถือว่าผ่านพวกบ่งพวกเบาะอะไรพวกนี้เราก็ต้องดูด้วยเนาะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับรวมถึงกระจกด้วยกระจกครับมีรอยแตกมีรอยร้าวหรือเปล่านะครับพวกนี้เป็นจุดเล็กๆแต่เราต้องสังเกตดีๆถูกต้องใช่ครับผม
โอเค อืม ที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะท่านผู้ชม โอเคอย่างคันนี้คือเรียบร้อยเนียบแน่นอนใช่เพราะว่าเป็นรถที่นำเข้ามาที่
สวยงามใช่ครับ
bravoauto ของเราก็คือผ่านการคัดสรรจากพี่ก๊อฟมาแล้วแล้วก็เห็นบอกว่ามีการตรวจเช็คเกียร์ด้วยป่ะคะพี่ก๊อฟอ๋อแล้วเขาตรวจดูเกียร์การทำงานของเกียร์เนี่ยต้องดูยังไงคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ก็เบื้องต้นเราเช็คง่ายๆนะครับก็คือเหยียบเบรกนะครับแล้วก็เข้าเกียร์นะครับเราจะดูจากฟังเสียงเกียร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ว่ามันกระชากแรงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับถ้ากระชากแรงแปลว่าเกียร์นั้นเริ่มจะมีปัญหาแล้ว
เริ่มมีปัญหาแล้วก็คือถือว่าไม่โอเค
ครับผม ใช่
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็เกียร์ถอยก็เหมือนกันแล้วก็ลองสับดู
ค่ะ
นะครับ ว่ามีเสียงดังผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็คือเช็คให้ครบทุกเกียร์เลยอย่าลืมเหยียบเบรกไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับผม
โอเค
อย่าลืมกดเข้าเกียร์ P ด้วยนะครับอันตรายครับผม โอเคครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหมคะภายในรถยนต์ก็ที่ดูทั้งหมดนะคะก็คือฟังเสียงเครื่องยนต์เนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
ดูการทำงานของหน้าจอเรือนไมล์มีไฟโชว์ไหม
ถูกต้องใช่ครับ
ดูการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัยนะคะถ้ารถของคุณมีซันรูฟก็อย่าลืมเช็คหลังคาซันรูฟด้วยนะคะแล้วก็เช็คระบบการทำงานของเกียร์
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับผม
สุดท้ายเลยที่ห้ามลืมก็คือเช็คระบบความเรียบร้อยของ คอนโซลหรือว่าเบาะต่างๆโอ้โห
คอนโซลหน้า ถูกต้อง ใช่ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันค่ะพี่ก๊อฟ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับเกร็ดความรู้นะคะเบื้องต้นในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองค่ะจุดสำคัญต่างๆที่พี่ก๊อฟเนี่ยได้อธิบายไปนะคะเชื่อว่าวันนี้ท่านที่ชมคลิปของเราก็ต้องได้ความรู้ไม่มากก็น้อยค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟ bravoauto มาก procurement สุดหล่อของเราค่ะที่มาให้ความรู้ในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองค่ะแล้วก็อย่าลืมท่านไหนสนใจอยากจะขายรถยนต์ของคุณค่ะมา bravoauto ได้เลยเพราะว่าที่เราเนี่ย การันตีไม่มีโอนลอยค่ะแล้วก็เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยโอ้โห หล่อด้วยใจดีด้วยตรวจเช็คสภาพรถให้คุณฟรีหรือว่าจะส่งมาประเมินราคาผ่านระบบออนไลน์ของเราที่ bravoauto ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะยังไงคลิปนี้พลอยใสกับพี่ก๊อฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ